โอ้ย น้ำโคตรใสเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งมุมนี่น้ำใสขนาด เป็นแต่ปลาเขานะพี่น้อง คลื่นน้ำยังวะ เดี๋ยวเรายืนเบิ่งจักคราวเลยพี่น้องเด้อ สิย่างเลาะเบิ่งปลาก่อน จักปลาหยังบุ ปลาค่อน้อยวะ ค่อคือปลาโดบุ โอ้ ปลาค่อน้อยตาสวดบุเอ้ย ดำๆ ผ้านี่พี่น้องนะ นี่พี่น้อง โอ้โห ยิงแบบบ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเซียนโบ้สิยิงแล้วอยู่ไสวะ โอ้เห็นปลานิลไงพี่น้องมันยิงรอบนึงเลยยิงบ่ถือเดี๋ยวถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วบ่ ล่ำมันทำไม <laughs> มีปตองกาย เดี๋ยวมันก็คืน พี่น้องปลานิลมันเข่าเขืองมันวะ ตัวใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้องในเมื่อกี้นี่ เขืองมันอยู่นั่นพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน มันสิมาอีกพี่น้องถ้าเบิ่งนะ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นั่นนั่นนั่น เอ้ยโดนพี่น้องโดนโดนครับผม โดนพี่น้องโดน พี่น้องลงไปเอาเลยครับผม เสือกแม่งเอ้ยไป ไปแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว เสือกมันขึ้นไปพันนะ เดี๋ยวนะ ปลดเสือกจะเข้า อื้อหือ ปลานิลหลุมพี่น้อง ดึงแฮงเลยวะ ปลาแล้ว อ๋อ บักใหญ่เลยพี่น้อง ดู โอ้ ถืกมินนี่แหละพี่น้อง อ๋อ บักใหญ่เลยวะ <laughs> พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง อ๋อ หวานเจี๊ยบ <laughs> โบ โบ พ้อปลานิลยักษ์ว่ะ พ้อปลานิลยักษ์ เปี้ย <laughs> สองบวกพู้นแล้ว ฮะ ปลาเผืองไหม มันมีอยู่สองเขือง มันไล่กันอยู่เนี่ย บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบเลยวะ สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เฮา ในที่สุดผมก็ทำได้พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ ลูกดอก ผีบ้า ปักมือกัน หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย เก็บปลาตัวเฮาก็ได้ ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง กับมันอุปสรรคมื้อนี้ที่เฮาเจอนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิได้ปลาก็มีครับผม ปืนตกลง ปืนตกลงข้างล่างแล้วครับพี่น้องทางก็ไปเฮ็ดหยังเนาะนั่นเนาะ บ่แม่นหลับบ่ <laughs> ปืนตกลงพี่น้อง ปืนตกลงก็ไม่เนี่ยอุปสรรคเฮาก็คือผักจอกอันนี้มันไหลเข้ามาปลามันสิบ่ปลานิลมันบ่ค่อยมักปานใดพี่น้องอยู่ใต้ผักอันนี้ ถ้ามันโล่งปั๊บปลานิลมันสิลอยหัวเต็มหมดเลย ก็ถือว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่เหี่ยวเนาะตัวแรก ยิงไปก็บ่ถือครับ ตัวที่สองก็เป็นปลาคอนะครับผม ตัวที่สามก็เป็นปลานิลเห็นอยู่นี่พอดี พอดีเงอะ ปลามันนอนอยู่ข้างฝั่ง <laughs> เพราะมันมีปลาหยังวะ ว่าไป มันมีเขืองมันเต็มเบิดเลยนะพี่น้องข้างๆ ก็ เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันดีครับพี่น้องครับผม ว่าเราจะหมานอีกไหมเซนโบเซนโบได้ยิงบาทหนึ่งเลยพี่น้องจับ ยิงบ่ถือ นี่เครื่องมันอยู่นี่ อยู่ซ้ายมือน้ำยอดพักไอ้ยอดไอ้ยูคาล้มลงนะ เอ้า มีมันออกมาพี่เลย ปากกาย โอ้ย ปลาบ่ถือ ตัวแรก ตัวแรกก็บักใหญ่ยิงบ่ถือ
ตัวแรกก็ทำนี่นะ
นี่ไหมเครื่องมันอยู่นี่ไหมข้างๆนี่ แดงปีเลยอันนี้เขายิงเอาอยู่เครื่องพี่ มันสู้กันอยู่ <laughs> พี่น้องเบิ่ง อัดสอง <laughs> อัดสองเลย <laughs> ปลาคอเอาไหมโบ้นะ นั่นนั่น ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะตัวงามอยู่ด้วย ตัวยิงอยู่ใส่ตอนนั้นปะนินน่ะ ตัวยิงบ่ถือกันน่ะ
ผมพ่อนจะขอเพิ่นยิงยิงดี
ได้ยิงคนละบาท ปลาบ่ขึ้นมามื้อนี้นะแต่
ปลาบ่ค่อยขึ้น
ปลาบ่ขึ้นพี่น้องมื้อนี้มีแต่ปลานอน ไปแยกย้ายเด้อพี่น้องในบ้านไป จันโบได้ยิงจะบาด
สอง เรียบร้อยคือกัน
<laughs> สุย